นะคะหลังจากนั้นมาก็มีประเด็นที่หาว่าเพื่อไทยเนี่ยนะคะไปไปคอยที่จะจับมือกับลุงคือกลายเป็นเพื่อไทยเป็นตัวร้าย ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วดิฉันอยากจะบอกว่าถ้ามองให้ดีๆเพื่อไทยต่างหากล่ะคะที่โดนที่โดนกีดกันอะ กีดกันกันตั้งแต่เริ่มแรกของการที่ ยอมรับนะคะให้พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล หลังจากนั้นก็มีการดักคอนะคะมีการมัดมือชกอะไรกันมาโดยตลอดซึ่งเพื่อไทยก็ไม่ได้ว่าอะไร นะแต่บรรดาคนที่ย้ายข้างไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง ก็ออกมาพูดสังคมก็เชื่อมั่นโอ้โหนะคะ ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้รับรองเลยนะคะว่าคนที่จะเป็นนายกก็คือ ต้องเป็นบิ๊กป้อม แต่ทำไมคุณไม่พูดคำว่าเพราะอะไรบิ๊กป้อมถึงจะได้เป็นนายกล่ะฮะ ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าถ้าเอาตามที่คุณเล่นกันเนี่ยนะคะบิ๊กป้อมมาแน่นอนก็เพราะอะไร เพราะถ้าสมมุติว่าพิธาหรือก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้ พิธาไม่ได้สามารถพิธาไม่สามารถฝ่าด่านนะคะสวสองร้อยห้าสิบคนขึ้นมาเป็นนายกได้ สุดท้ายเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นฝ่ายค้านสิคะ และเมื่อคุณเป็นฝ่ายค้านกันทั้งคู่เพราะคุณบอกเลยว่าจะจับมือกันเป็นฝ่ายค้าน แน่นอนค่ะเขาก็ได้เป็นรัฐบาลสิคะเขาเป็นรัฐบาลเขาก็ต้องชูบิ๊กป้อมเป็นนายก อย่างเงี้ยดิฉันบอกว่ามันมันมันไม่ต้องไปดีลลับอะไรเลยมันก็มองออก แต่ประเด็นสำคัญก็คือทำไมเพื่อไทยจะต้องเป็นจำเลยทุกครั้งไม่ว่าจะเกิดข่าวลืออะไรกันขึ้นมานะคะพรรคการเมืองใหญ่ใหญ่ๆระดับเพื่อไทยเนี่ยดิฉันบอกว่า ขอบอกเลยนะคะว่าคำว่าหนอนบ่อนไส้เนี่ยนะคะมีจนยั้วเยี้ยเลย แล้วหนอนบ่อนไส้เหล่านี้จริงๆก็ไม่ได้จะอยากอยู่เพื่อไทยแต่ก็ไม่รู้จะไปไหน การที่อยู่อยู่ดีๆตัวเองจะออกกระโดดไปอยู่กับพรรคไหนพรรคไหนก็คือมันก็ต้องถูกกระแสสังคมแล้วตัวเองก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไง ยกเว้นคุณจะมีทุน หรือคุณจะมีกำลังพอที่จะออกไปตั้งพรรคขึ้นมาอีกพรรคหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนมองดูแล้วว่าก็ไม่คุ้มเพราะว่าตั้งขึ้นมาถ้าคุณได้จำนวนสสเนี่ยไม่ถึงยี่สิบห้าคน ก็ไม่สามารถเสนอแคนดิเดตนายกได้สุดท้ายคุณก็ต้องเป็นพรรคเล็กที่ต้องไปร่วมกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ดี ถูกไหมฮะ ดังนั้นดิฉันถึงได้บอกว่าเวลาที่เราดูการเมืองเนี่ย เราก็จะดูตามสื่อ ข้อมูลที่เราได้มาก็คือมาจากสื่อและถ้าสื่อเอาข้อมูลเท็จล่ะ ข้อมูลนั้นจะเป็นข้อมูลจริงได้ยังไง แล้วก็ถูกปลั่นโดยกระแสต่างๆดิฉันสังเกตให้ทุกคนสังเกตนะคะว่า เวลาที่มีประเด็นอะไรแล้วมีคอมเมนต์อะไรที่มันกำลังเดือดๆอยู่เนี่ยนะคะจะสังเกตเห็นคอมเมนต์ที่แบบว่ารัวๆเลยเหมือนกับว่าโอ้โหวันหนึ่งไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าเป็นชุดความคิดที่เหมือนกับอ่าเขาเรียกอะไรนะคะมันเหมือนกับสำเร็จรูปมาเลยเพื่อไปวางไว้ตรงนั้นตรงนี้ กระบวนการเหล่านี้ดิฉันบอกว่าใครจะมีความพร้อมที่จะทำมากกว่ากัน หลายๆคนบอกว่าก้าวไกลใช้ ไอ โอ แต่ก้าวไกลใช้ ไอ โอ ดิฉันเข้าใจว่าใช้ ไอ โอ ในการที่เขาทำการเลือกตั้ง นะคะอาจจะใช้ในเรื่องของโซเชียลเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยนะคะได้คะแนนเสียงแต่ว่าถ้าจะทำเรื่องเหล่านี้ดิฉันเชื่อว่ามันไม่ใช่ฝ่ายประชาธิปไตยแน่นอนฝ่ายที่จะทำคือฝ่ายที่ทำยังไงนะคะเราจะพลาดแล้วเขาจะได้ขึ้น ทำยังไงคุณจะแทงข้างหลังกันแล้วเขาก็จะได้ขึ้นมาแบบสวยๆเพราะว่าพวกคุณมันไม่มีความพร้อมพวกคุณมันทะเลาะกันเองพวกคุณมันขึ้นไม่ได้คุณไม่มีความเหมาะสมคุณมีคดีนู่นนี่นั่นส่วนเพื่อไทยเองนะคะคดีคณะขนาดนี้ก็เพื่อให้ทักษิณกลับบ้านเพราะฉะนั้นไม่ไม่มีความชอบธรรมเลยในการที่คุณจะขึ้นมาบริหารเห็นไหมต่อให้ประชาชนจะชอบยังไงแต่ว่าในที่สุดพวกคุณเนี่ยก็ก็ก็หางโผล่นะหนังถลอกกันให้เห็นเห็นเราต่างหากที่มีความชอบธรรมเราจะมาเป็นอ่าเขาเรียกไงนะเราจะมาเป็นห่วงโซ่ นะคะเราจะมาเป็นพรรคที่ ก่อต่อให้เกิดอ่าก่อให้เกิดความอะไรนะเขาเรียกว่าปรองดอง เราจะมาเป็นพรรคที่โอนอ่อนผ่อนตามเราจะเป็นเราจะมาเป็นพรรคที่ อ่าช่วยให้สังคมหรือการเมืองนั้นไปได้ด้วยดีเราจะมาก้าวข้ามความขัดแย้งอ่ะ แล้วมีเราเท่านั้นเหรอคะที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งได้ ซึ่งดิฉันก็บอกว่ามันก็ตามนั้นแหละค่ะเพราะว่าในเมื่อความขัดแย้ง มันเกิดขึ้นนะคะจากฝีมือของใครก็เป็นคนคนนั้นแหละค่ะที่ก้าวข้ามได้ ก็ในเมื่อคนอื่นๆเขาไม่ได้เป็นคนที่มีหรือไปกระทำให้มันเกิดความขัดแย้ง เขาเองเป็นตัวที่ถูกวางไว้ว่าเป็นตุ๊กตาที่ว่าคุณเนี่ยจะต้องทะเลาะกันคุณจะต้องขัดแย้งกัน นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะไปเอาอ่าอ่าคุณจะไปทำยังไงให้มันก้าวข้ามความขัดแย้งในเมื่อคุณเป็นคู่ที่เกิดความขัดแย้งขึ้นเองดังนั้นก็ต้องมีกรรมการหรือมีตัวกลาง ตัวกลางที่จะก้าวก้าวก้าวข้ามความขัดแย้งได้เนียนๆแล้วก็ก้าวได้สบายๆไม่ต้องอะไรเลยก็คือคนที่ทำให้มันเกิดความขัดแย้งนี้ขึ้นนั่นแหละค่ะ จบข่าวเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเป็นไปตามนี้เลยค่ะดิฉันบอกเลย เพราะฉะนั้นนะคะหลายๆครั้งนะคะที่ดิฉันดูข่าวแล้วที่เป็นห่วงก็คือเป็นห่วงฝ่ายประชาธิปไตย นะคะวันนี้ถ้าทั้งสองพรรคเนี่ย ซึ่งแน่นอนประชาชนเขาเลือก แม้เพื่อไทยจะได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง แต่ก็น้อยกว่าก้าวไกลสิบก็คือสิบที่นั่งสิบเก้าอี้นะคะเพราะฉะนั้นสองพรรคเนี้ย ก็ถือว่าจริงๆแล้วแทบไม่ด้อยกว่ากันเลยสามารถที่จะมาเป็นผู้นำหรือบริหารประเทศได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันที่ดิฉันเป็นห่วงก็คือถ้าพิธาไม่ถูก อ่าคือไม่คือสวไม่ยกมือให้เป็นนายกล่ะ นะคะทีนี้บางคนก็บอกว่า อ้าวถ้าไม่อย่างนั้นก็ยื่นไปเรื่อยๆยื่นไปจนกว่าไอ้สวชุดนี้มันจะหมดวาระแต่คุณลืมนึกไปนะคะว่าสวเนี่ยหมดวาระเนี่ยก็คือชุดนี้ ไม่ได้หายไปจาก สังคมไทย ประเทศไทยก็ยังคงต้องมีสว ทีนี้ทีนี้นึกออกไหมคะว่าแล้วใครจะเป็นคนเลือกชุดต่อไปล่ะ เพราะสวเนี่ยนะคะมาตามรัฐธรรมนูญก็คือเป็นจดเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นกฎหมายพ่วง ที่ออกมาให้เราทำประชาพิจารณ์ กรณีของการโหวตเลือกนายกเนี่ยพวกเขาจะพูดเสมอว่าเขามาถูกต้อง แล้วพวกคุณจะมาโวยวายอะไรในเมื่อพวกคุณเป็นคนรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เองก็เท่ากับว่ายินยอมให้เขาทำ ถ้าณตอนนั้นไปรับร่างนี้ทำไมล่ะเมื่อคุณรับร่างนี้มาคุณก็ต้องยอมรับ ก็จะอ้างกันแบบนี้ นะคะคือดิฉันก็กำลังคิดอยู่ว่าทำไมไม่มีคนพูดถึงหรือว่ามันหมดไปจริงๆกับรัฐบาลชุดนี้สวมันจะมีวาระห้าปีถูกต้องค่ะแต่แล้วที่เหลือล่ะยังจะมีสวอีกไหม ลองไปดูกันนะคะดิฉันกำลังมองว่าไอ้ที่ไอ้ที่คิดกันว่าไม่เป็นไรก็ยื่นไปเรื่อยๆ แล้วหนึ่งปีของการหมดวาระของสวชุดนี้จะคุ้มค่า กับบ้านเมืองหรือประเทศชาติที่แบบมันจะเกิดอะไรต่ออะไรขึ้นเยอะแยะมากมายประชาชนจะอยู่กันยังไงกฎหมายจะทำยังไงและข้าราชการรวมทั้งการเมืองเนี่ยใครจะไปทำงาน ก็มันไม่มีนายกอะค่ะมันเขาเรียกว่า เหมือนบริษัทที่ไม่มีประธานบริษัทหรือเหมือนบริษัทที่ไม่มีผู้จัดการนะคะแล้วจะทำอะไรได้รอกันอยู่อย่างนี้หรือก็จะเอากันแบบนั้นหรือถ้าพูดอย่างนี้ดิฉันบอกว่านี่มันคือเรื่องของการเมืองนะมันคือเรื่องของคนทั้ง หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคน ที่เขาจะต้องได้รับผลกระทบหากมีการตัดสินใจกันอย่างนั้นจริงๆมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้เห็นหัวประชาชนจริงๆแล้วการทำแบบนั้นนะคะคุณอาจจะบอกว่าก็เพราะว่าประชาชนเขาต้องการแต่ประชาชนทั้งหมดในประเทศนี้ ก็ต้องมีส่วนในการที่คุณจะต้องมองเห็นหัวเขาด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเอากันแบบนั้นนะคะคุณก็ไม่ได้เสียอะไรในขณะเดียวกันพอสมมุตินะคะว่าหมดวาระสวได้ห้าปีจริงๆอ่ะทีนี้คุณเสนอไปอันนี้ดิฉันสมมุติให้ฟังนะคะว่าถ้าเสมอเสนอไปสวไม่มีที่จะมา คัดค้านหรืออะไรคุณแล้วคุณได้เป็นแล้วระหว่างนั้นหนึ่งปีจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยคะและประชาชนเขาจะอยู่กันยังไง นะคะ คุณกำลังทำอะไรคุณกำลังทำให้บ้านเมืองเนี่ยนะคะมันไปมันไปแบบอย่างนี้เหรอ นะคะทำไมสื่อเนี่ยไม่นิ่งสองพรรคเนี่ยจริงๆเขานิ่งนะคะแต่ที่เขาไม่นิ่งเพราะมันเกิดอะไรอะไรที่มันเป็นการปั่นขึ้นมาฉันถามอาถามว่าหลายๆคนที่ดูรายการวันนี้ตอนนี้ นะคะดิฉันถามจริงๆว่าคุณรู้สึกเหมือนดิฉันไหมคะว่ามันมีกระบวนการในการปั่น และปั่นในที่นี้เนี่ยนะคะมันปั่นเพื่อให้สองพรรคเนี่ยนะคะเขาแตกกันหรือไม่ ทำไมทุกคนไปมองว่า นะคะ เพื่อไทยเนี่ยปั่นเพื่อตัวเองเนี่ยจะได้มีโอกาสไปจับมือกับลุงความจริงแล้วเรื่องที่จะไปจับมือกับลุงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าไม่ถูกดักคอเอาไว้ก่อนดิฉันบอกเลยนะคะว่า ในตามรัฐธรรมนูญแล้วนะคะพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับที่หนึ่งเนี่ย แน่นอนค่ะเขาจะได้สิทธิ์ในการที่จะ จัดตั้งรัฐบาล แต่ว่าในขณะเดียวกันมันไม่เคยมีนะคะในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยที่พรรคอันดับหนึ่งอันดับสองนะคะจับมือกัน เพื่อที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเพราะอะไรเพราะมันมีสามปอไง ซึ่งปกติแล้วพรรคที่หนึ่งพรรคที่สองเนี่ยเขาจะต้องแข่งกัน เหมือนกับตอนปีหกสองดิฉันเคยพูดไปแล้วค่ะปีหกสองเนี่ยเพื่อไทยก็ได้อันดับหนึ่งนะคะได้เก้าอี้เยอะที่สุด แต่ทำไมไม่ได้เป็นรัฐบาล เพราะว่าเขาประกาศออกมาเลยค่ะว่าถึงแม้ว่าจะได้เก้าอี้มากที่สุด แต่ถ้าใครที่รวมเสียงได้ก่อนได้มากกว่าคนคนนั้นหรือพรรคนั้นๆย่อมมีสิทธิ์เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งเขาก็วางกันเอาไว้อย่างนั้นแหละก็เป็นที่รู้กันแล้วเขาก็เป็นมาจนทุกครบสี่ปี มาครั้งนี้นะคะมันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าถ้าจะมีการโจมตีเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเพื่อไทยด้วย ถ้าดิฉันเป็นเพื่อไทยนะคะดิฉันก็จะไม่ทำอะไรแบบนั้นเพราะเราอยู่ในสายตาของประชาชนที่สำคัญเลยก็คือเราอยู่มาแปดปีโดยไม่ได้เป็นรัฐบาล และเราก็ไม่ได้เคยมีความคิดนะคะว่าถ้าสมมติว่าประชาชนไม่เลือกเราจะไปเป็นอะไรได้ ซึ่งนับจากที่มันมีปัญหาก็คือปัญหามันเกิดจากคุณพิธาเรื่องหุ้นไอทีวีซึ่งใครไปฟ้องล่ะ นะคะ แล้วก็เรื่องอ่าอะไรนะคะเรื่องถือหุ้นสื่อเรื่องอะไรต่ออะไรมากมาย ที่มันเป็นประเด็นกัน มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อไทยนะคะดิฉันบอกว่าเพื่อไทยเขามีความคิดอย่างเดียวว่า อยากจะเป็นรัฐบาลเร็วๆแม้ว่าตัวเองนะคะจะไม่ได้เป็นนายกแต่ก็ร่วมอยู่ในรัฐบาลแหละและเป็นพรรคอันดับสอง เรื่องที่สำคัญต่อไปหลังจากนั้นเนี่ยนะคะที่จะทำก็คือ ก็จะต้องดูว่าตัวเองจะได้ตำแหน่งอะไร คนของพรรคเพื่อไทยจะได้นั่งกระทรวงอะไร แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคก็คุยกันต่อรองกันแค่นี้เองค่ะมันก็คือจบ มันไม่ควรจะนำไปสู่การที่นู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไร นะคะกลายเป็นว่าวันนี้มวลชนของพรรคก้าวไกลเองเป็นคนตีกรอบให้พรรคของตัวเอง ไปดูก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่แสนยากเย็นแสนเข็ญเนื่องจากสวประกาศแล้วว่าจะไม่รับรองคุณพิธาเป็นนายก และวันที่คุณสิริกัญญาออกมาพูดว่าโอ้เรียบร้อยแล้วล่ะเราได้มาเป็นร้อยเสียงแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีเสียงจากสวออกมาบอกว่าจริง นะคะซึ่งดิฉันบอกว่าเพราะฉะนั้น มีอีกทางเลือกหนึ่งที่ก้าวไกลจะทำได้ก็คือหาพรรคร่วมเพิ่มอีกหนึ่งพรรค ในสัดส่วนที่เรามีทั้งหมดสามร้อยสิบสามเสียงทำยังไงจะหาให้ได้อีกสักประมาณเจ็ดสิบหรือหกสิบกว่าเสียงเพื่อให้เลยเพดานของสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงแล้วไม่ต้องไปง้อสวโหวตนายก มันมีอยู่แค่นี้เองค่ะ นะคะสตอรี่ของมันคือมีแค่นี้เองแต่ปลีกย่อยต่างๆนานาก็คือถูกโหมกระหน่ำอยู่ในโซเชียลเรื่องของหุ้น ไอ ที วี ซึ่งไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่สื่อจะช่วยกันไปขุดไปแคะไปแกะไปเกา เพราะสุดท้ายเนี่ยนะคะก็มันก็ไม่ได้คือตามกฎหมายแล้วก็มีการไปไปไปขุดมาก็เลยกลายเป็นว่านักข่าวต่างๆซึ่งคือลูกหม้อของ ไอ ที วี เนี่ยเป็นฮีโร่ นะคะโดยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยประเด็นเนี่ยต่อให้นักข่าว ไอ ที วี เดิมนะคะหรือลูกหม้อเดิมๆไม่ไปขุดไม่ไปอะไรเนี่ยนะคะมันก็ไม่มีทางที่จะเกิดตรงนี้ได้แล้วในที่สุดกกตเนี่ยก็ยกตรงนี้นะคะแต่ก็ยังคงประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของอ่าหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งนี้ก็คือรู้ว่าตัวเองขาดคุณสมบัติแล้วยังลงสมัครมันก็ยังเป็นประเด็นกันอยู่นะคะอันนี้ยังไม่ได้ยกแล้วก็ยังไม่ได้ชี้ขาด